จะค่อยหนี
เอ้าผู้สองไอ้น้องคนไปแล้วทุกคนเอาไปเลาะละ ไป่ะเดี๋ยวเก๋พาไปเลาะ โอ้ย <laughs> ทอดเด็ดตายเลยโอ้ย
ได้อยู่บ่เมื่อกี้จะเด็ด
ตาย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 
ดับเพลิงก็ยังแรกนะดับเพลิงก็นะ
หนูมันหากระห้าวได้ดีนะ
มา
โอ้ย
เออทุกคนมัน
No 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 no
มีโทรศัพท์ที่นี่แล้วมันนี่
ดับเพลิงก่อน
จะพาลง
อยู่คนมีอัน
พี่ลอยลุงทองฟอนมาไม่เล่าคอนเซ็ปต์ไหนเด้อ
แท็กซี่ อยู่คนมีอันนั้นไหม
สั้นเลย ดับไปเนาะ
นะ
หืม
นี่นี่อย่างไร
หน่อไม้ทุกคน
ไปบ้างน้ำชา
ไปเบิ่งน้ำช้างบ่
ไปเยี่ยมเมื่อวานน้ำสูงสำเร็จแล้ว เดี๋ยวน้ำสูง
สบายดีทุกคน สบายดีที่อยู่ไกลทุกคนที่อยู่ไกลอยู่ไกล
สวัสดี อย่ามาถ่ายโตรู้จะรู้ไปแต่งตัว
ฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศสู้คุณทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กะ
โอเค
น้องเกสรมาเลาะทงอะไรทุกคนเลยฮะ
นะนะ ละ ละ
มาเบิ่งข้าว
บางคนตัดเขียนให้เลยเด้อ
แขนก็เป็นแบบนี้
อย่าให้มันเป็นเสื้อกล้ามนะ
ได้ได้ได้ ทุกคนมื้อนี้กะเก๋มาเลาะเบิ่ง เอ้าย้อนเด็ดเพอ เก๋มาเลาะเบิ่งอันข้าวอยู่หน้าเนาะทุกคนเนาะ เลาะเบิ่งก้าเจ้าของนี่แหละ ว่ามันยามเขาเลิกพ่อดำแล้วว่าทุกคนเลย ยามค่ำแล้วเดี๋ยวนี้กะ
ทุกคน
ไง มาเลาะทงตะเวนตกดินแล้วนะทุกคนเนาะ มากับหลานแฟด หลานจีออนแล้วก็พี่น้ำ
ไปน้ำฟัง
อุ้ยทุกคนเขาดำหน้าหลายเลยได้นี่นะ หลายเจ้าเลยทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ยังมาเบิ่งน้ำสร้างอีกแล้วทุกคนเอ้ยรอบที่สามนะน้องๆยังมาเบิ่ง
โอ้ อีตักอีตัก
เอ็ตักอีแล้ว
อีตักน้ำ
ตักเป็นอยู่บ่พี่น้องมีแต่ไม้น้ำสร้างนี่คือบ่ได้กินแล้วนะทุกคนเนาะ
จะเห็นนะ
เขาเนอะ อัน
อันนี้นี่ฝีมือน้องนะ
ขึ้นแต่ ดับหน้าเลยทุกคนเลย
นี่ฝีมือน้องเหมือนเลยน้อง
สิเลย ลอยองลองเอาเอาอีกแล้วหลักฐานเต็มเลย ระวังอีหมูน้อย น้องเซิร์นมิลินป้าไปเบิ่งกาตาเห่าปะลูกปะ
น้องเก๋มาทำอะไรคะ
หลานให้ทุกคนน้องเก๋มาดูข้าว ทุกคนมันนี่เอ้า เอ้ย เขาตกกาใหม่ยังบอก
ตะกาบริเหตุตะกาดิ
เออ ยังไม่เห็นเลย ทุกคนวันนี้น้องเกซีอ่ะมาล่อท้องหน้าอีกเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่
อย่าลุกอีกสิ เนี่ย ไปยัง ขอถ่ายเลย เอ้ยการเขาจะบอกอ้อแล้วบ่จักเนาะ
โอ้อ่อนเลยจะยาวนะ
เฮ้ยขนาดเกิด
อ๋อเขาดำหน้าแล้วฟังอันคือคือเขานะ
ถามก็ได้เจ้าอุ้ยเลย
ฝั่งนี้ก็โลก้าเลยทุกคนนะ
มาของเขาน้อย
ห นาว
บ่ลงแล้วหนาวเนาะบ่ลงย่านอนแล้วก็นอน
มาลอกเบิ่งเนาะ
No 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 หนาว
น่ากลัว ลอยจะยิ่งปืนบ่ มาทุกคนนักเขียนสิพามาเบิ่ง เนี่ยตะกร้า เออเขียวเขียว เขียวข้างอะไร
อยู่นี่แหละเบิ่งสิไปเบิ่งพร้อม
ไม่เป็นไร
โอ้มีผักสะแงงหน้าพร้อมทุกคน
เจอ
แม่นบ่ผักสะแงงนี่นะ
แมนแมนเอ้ยเก็บเก็บจะไรบ่เอ้ยร้อย
อีโต
นะทุกคนนะ ผักสะแงงหน้านะเป็นอะไร
ก็เลยเนี่ย
อืมมาหอดตะกร้าเขาแล้วได้ปะนี่กะ
โอ้
อ้าเห็นกาบ่เก๋เก๋กาเพิ่นน่ะนะ
ข้าเข้าโอ้ที่อยู่เฮ้ย
มันไปดำปะ
ข้าเขาบอกฝาก
น่าสิแม่นบ่
แต่ทุกคน ตาเขาหน่อยยาวนะ
อ๋อ
แค่แค่หัวเข้าเอ้ย
เห็นบ่เคยเห็นบ่กานะ
เพื่อดีดำ เขาสินคลิปนี้ป่ะเนาะ แต่ว่าอันน้อยน้อยน้อยเนาะ เตรียมตัวมาดำกันไม่ได้เนาะปีนี้เนาะ
อืม
แต่เฮาก็อย่าดำอย่าไปโป๊ะ เขาดำโป๊ะก่อนเนาะ
ดับแล้ว
แสดงว่ากล้าเขาบ่พ่อนะกล้าน้อย
อืมแล้วเขาตกตกกาบ่นะ
แม่นนะ
เขาตกอยู่ท้องเด้ ตกกาอยู่ในท้องทุกคน
อยู่โน่นเนาะ
อันนี้เขาฮ้องท้องถ้าแบบน้ำอ่างนะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาฮ้องว่า <laughs> โน่นหรือว่ากระดูก
กันเดี๋ยว
โอ้ได้ไหม
สบายดี
สบายดี
สบายดีพีเอฟซี
น้องชื่อนะ
น้องชื่ออินเตอร์เด้อ
อ่ะน้องชื่ออินเตอร์
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานๆแน่
ไม่ไหวอะ
ไปดิไปแล้วปะ
เจอ
คนไปเบิ่งก้าค่ะ กระบะยามนี้ทุกคนเอ้ย ปัจจุบันนี้นะ คือเงินเฟ้อแห้งนะทุกคนเนาะ จะสีจ้างคนดำหน้าก็จะสีมีงบหรือบ่บางทีก็ได้ดำเองสองคนเนาะเนาะ
แม่น <laughs> โอ้มีสมาชิกเยอะมากเลยปีนี้นะ เกสร
โดย
มีสมาชิกหลายดำหน้ายังเป็นสายยืดๆไป
แต่แบบนี้นะบ่ต้องจ้างเลยแหละ สิมาซอยหรือมาโป้นสะเอ้ย
มาโคน
อย่าลงได้น้องหมูพี่ทุกคน มาเบิ่งเขาดำหน้า
อันนี้หมูอยู่นี่หมูอยู่นี่หมูอยู่นี่
เออที่เขาดำหน้านะ
หมูอยู่นี่
มาตามตามอันนักเกียมาเลย
หมู
อันนี้ที่เป็น หน้าหน้า
หมูอยู่นี่หมูอยู่นี่
หน้าเขา
หมูอยู่นี่คนนะ <laughs> หมูอยู่
นี่ทุกคน อันนี้สิเป็นหน้าอันเจ้าหนึ่งอีนะทุกคนเนาะ
อืมทุกคน
เขาดำก็ คือว่า ท่านท่านเทพเสื้อเฮาก็เสื้อ
ก็เล่นหลายคน
<coughs> เสื้อหลายนะทุกคนเนาะ
อ่ะอีก
โอ้นำหน้าบ่ลูกบ่ เอ้ยโอเค ทุกคนเกดได้คนซอยแล้วน้องโอ้นว่าสีมาดำหน้าซอยกาเขาน้ำพอดีดำสำเนียแต่เฮาประมาณอีจักสิบกว่ามือทุกคนประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือสิได้พ่อดำเนาะทุกคน อันมื้อนี้ก็คือมาเบิ่งกา ทางพุ้นก็พุสามสี่เฮอเรียบๆลงไปนะเขาดำแล้วแล้วยังแต่หน้าเก๋นี่แหละน้ำหลังมุ่ง พี พี เอฟ ซี ผู้เลิศสิมาดำซอยอยู่บ่เนาะ
มีแต่คนนี้แหละ
สิมีคนใจดีมาดำซอยอยู่บ่นะทุกคนเนาะ
มีแต่คนหนี
เอ้าผู้ส่งไอ้น้องคนไปแล้วทุกคนเอาไปเลาะละ ไปเดี๋ยวเก๋พาไปเลาะ โอ้ย <laughs> ทอดเด็ดตายเลยโอ้ย
ได้อยู่บ่เมื่อกี้จะเด็ด
ตาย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 
ดับเพลิงก็ยังแรกนะดับเพลิงก็แม่
โน้ไม่หากระเท้าในเดียวนะ
เฮ้ยเจ็บนะ
โอ้ย
เออทุกคนมัน
no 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 no
มีโทรศัพท์ติดลิ้นแล้วมันนี่
ดับเพลิงก่อน
จะพาลง
อยู่คนมีอัน
พี่ลอยลุงทองป้อนมาไม่เล่าคอนเซ็ปต์ไหนเด้อ
แท็กซี่ อยู่คนมีอันนั้นไหม
สั้นเลย ดับไปเนาะเอ้ย
เอ้ยไปโหลดอันนั้นมาก่อน
ทุกคนนับเครื่องก่อน
ไปโหลดแอปได้น้ำมาเหมือนก่อน
นี่ค่ะเนาะ
แล้วโหลดแอปได้น้ำมาเด้อมันมีแอปหนึ่งที่โหลดได้น้ำได้
โดยโดย ทุกคน
เอาให้มาทุกคน
โอ้อีกคนนึงนะคัดไออันคัดอันเอามือคัดหลังยาง
เสร็จแล้วลูก เออคนนั้นสงสัยเป็นหัวหน้าสั่งงาน
พี่แม่
อืม
ดูว่ามีไม้เขี้ยวหูขี้หู
อืมมองดูอีเขา
no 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 มาแม่ no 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 no
ไปทุกคนเดี๋ยวสีผ้าลงเลาะเบิ่งอีสามเฮอนะทุกคนเนาะ โทรศัพท์นี่กระตุกมือทุกคนเลย น้องเฟดเป็นอะไรคะไปเดินเดินค่ะ ไปน้องอ้วนลูก ไปย่างเลยน้องอ้วนนะโอ้ย มีหน่อยตึ้ง
อย่าดิ้นเค้กนะ
ก็อันเคสตก อันนั้นยุเคสตกนี่เนาะทุกคนเพิ่นดำก็มีได้ห่างมีได้ที่เนาะเนาะพอดีเนาะ สำนี้แหละซุมเฮาแบบ
พอดีเลยใช่ไหม
ดำก็ทุกคนเลยเกดำเขาโคเกดำก็ประมาณนี้แหละเพราะว่า
โอ้ย
เพิ่นน้ำแน่เนาะเอ้ยเนาะ อันนี้เนาะเพิ่นหน้าซุมเฮาทุกคนหนึ่งสองสามสี่
ตรงตรง ตรง
ฝั่งนี้คือเป็นสี่เฮอ
ตรงมา ตรงมาตรงมา
ท้องมันนะทุกคนแต่ว่าขั้นย่ำเป็นข้าวนะมองนี้ก็คือแบบว่าเป็นข้าวนะทุกคนงามกินกระแซบคันว่าอยู่ทางเทิงมันนะกินก็บ่ค่อยแซ่บไปเลยเนาะทุกคนเนาะ บ้าหมูโอน มาตามมาตามมามีหอยอยู่บ้านนี่ โอ้ยโอ้ยมีหอยอีเอ้ย
เก็บหอยไปกิน
เหนือลูก
ลอยอ่องร้องบัก
อืม เนื้อเอ้ย
ตรงนั้นอีกตรงนั้น
เนื้อหอยขม โอ้ยเสียดายบ่ได้มาเก็บหอยเลยเนาะ พอดีน้ำ น้ำแบบมันอันตื้นเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำมันเลิก อีพอบ่ได้เป่งเอานะทุกคน ไปไปหาเบิ่งหาเลาะเบิ่งต่อนะทุกคนเนาะ โอ้ยหอยหลายได้แน่ เธอลาบเต่านี่
บ่มีอันเซอร์ ยันลงมันแบบถุงถุงไหม เอาบ่
มีบ่
เขาได้ตุ้ยไปแล้วไปยัง
อยากสิไปเอาบ่ลูก เก็บแกงเลยได้นี่นะ ทุกคนพี่นะ
โอ้
อ้าจุงเอาในร้านนะ
มาน้องอ้วน
อืม ได้จม
กี่ตุ่มอยู่เสื้อลูก ป้าคำแพงเดินค่ะ เดินค่ะ
บรรยากาศค่อยค่ำลงแรง ก็สิประมาณนี้นะทุกคนเลย บางทงก็เขาก็อันนั้นล่ะ
หอยพี่โง่ลูก ท่านถือถุงมาเก็บนะหลายหลายเลยเนาะเออเอ้ยแต่เฮาประมาณมื้อเลิกเฮาจังดำเอ้ย
น่าสิ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่จังเนาะ
มีอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ เจ้าสิได้นะทุกคนเลย เดี๋ยวนี้เงิน เงินบาทนะหนึ่งพันต่อเจ็ดแสนกีบน้อยเนาะ
ใบบีหน้ากล้องไป
อืม
เฮากับว่าแบบ
เดี๋ยว
คันเฮาบ่มีเงินจ้างเฮากระดำเอากันเอาเนาะ เพราะว่ามันแพงทุกคนเลย ก่อนสิได้แบบมัน ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อซื้อนี่อีทุกคนเลย คือเงินก็เฟ้อแห้งค่าใช้จ่ายกะมันสูงค่าครองชีพก็แพงเลยทุกคนเดี๋ยวนี้นะ มันหากะขึ้นบางโซงนี้ทุกคนเลย
อ๋อปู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 เห็นไหมปู
เป็นตะเมยนำเงิน
ง้างง้าง
ใส่ ใส่หันซื้อนี่ก็คือต้องประหยัดอดออมอ่ะเดี๋ยวนี้นะทุกคนเลยอยู่ทางฝั่งลาวเขาได้ เงินเฟ้อแห้งอีบ่เฮิงคือสีดำหน้าแล้วก็สิได้ข้ามไปฝั่งไทยขออีแม่ข้ามไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพูดได้ทุกคนเลย อยู่ในนี้กะ เฮิงกะ บ่มีฮอดอันสิใช้สิจ่ายสิเกิดแป้งนกก็บ่ไหวทุกคน แต่ว่าถ้าดำหน้าแล้วก่อน ตรงนี้ก็ยังมาเลาะ เลาะหน้ายังมีทันได้มืดนะทุกคนเนาะ
ย่อนจูงน้องนะย่อน
โอ้ยโอ้ยน้องโอน อุ้มเอาลูก เหงาก็อย่าอันนี้ซะ ขึ้นซะ
มันติดต่อ
ทุกคน
ติดตุ่มแล้ว ว่าไอ้โผล่ได้ปลานี่เนาะ
ทุกคนทุกคนทุกคน ช่วยด้วย
ไหวบ่เอ้ย
ทุกคน
จะไปยังไงอ่ะพี่น้ำ ไปได้ไหมคะเนี่ย เปิดมาได้แล้วค่ะ
ล้างเท้าก่อนนะคะ
ฮะ
เชอรินยืนกัน มีล้างก่อน
มึงเขายังเหรอ
แม่ยังขบ
สิเลยเจียน พี่เลิกครบลูก น้องแฝดคะ
ไม่เตอล้างมาลูก
ติดตุ่มทุกคนเลยเมื่อกี้นี้นะ เร็วๆรองเท้ามีแต่ติดตุ่มทั้งหมดเถอะนะ
มาคือมันมีไหม
ทางพุงกันหน้ายอด หน้ายอดหน้าบ้านทุกคนไอ้บางบางฝั่งนั้นซะมันบ่จะเป็นตะเลย อ่ะเอ้ยมองนั้นกะ หน้าเขาดำหรือหน้าเขาหวานเอ้ยหน้าน่ะพูดพูด
ดำมามั่งดำหลายเจ้าเลย
หน้าสีดำเนาะ อืมดำหลายเจ้าเลยเด้อทุกคนเอ้ย โอ้ มืด ค่ำมืดยามค่ำยามแรง ต้นข้าว ปักดำไม่ไหม
ไหม ไก่ก็
ไหมจะมีลูก
แมงน้ำโม ปะมานี่สิอุ้มน้องโอนนะทุกคน ล้างเท้าให้เพิ่นก่อน ดิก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 เหมือนนางเงือกเลยนะ ย้อนถือรองเท้าให้น้องเลยเด้อ ไปทุกคนเลาะกลับกันเนาะเอ้ยเราไปเบิ่งเฮอตะไคร้อีกตาหนึ่งเอ้ยไปไปทางพีปะ ยังเฮอตะกร้าตาหนึ่งทุกคนได้สิพาไปเบิ่ง เด็กๆก็ให้ทุกคนเลย
น้ำ
ลงบ่น้ำนี่โอน
ต้อง
<coughs> ลงเอ้ย เอาขั้นนั้นเข้าไปบ่ได้ต้องขั้นเทิงนี้
จ้าก็
น้ำท่วมน้ำท่วมทุกคน น้ำมันท่วม บรรยากาศก็ดีแห้งเนาะ
ขั้นน้อยโพดจน ไปไปเดินไป น้องโอนดับบ่หน้าลูก
เก็ดเด้อ
บรรยากาศยามแลงทุกคน สวยอยู่บ่จ้า
จม
ไปเชื่อ
ลงมะหนาวมะ
อ๋อโดย
โดยเลย อาบน้ำแล้ว
นี่ทุกคนเราก็มาฮอดเธอนี้แล้วเนาะค่ะเป็นหน้าเขาแล้วนี่ก็ เขาก็หากะสีดำแล้วทุกคนเนาะกากะ พอดีแบบมันหากับไก่คืบหน่อยนึงทุกคนเออนะ ได้ครึ่งนึง แล้วสิหยัง กันต่อไปเบิ่งเฮอตะกร้าอีเฮอนึงของเก๋กับเอ้ยน้ำนะทุกคนเนาะ อย่าลืม มาช่วย ดำนานะคะพี่พี เอฟ ซี
แมงไหม
ฮะ
แมงไหม
แมงไหมสิเหรอ
ตุ๊กไปตุ๊ก
ลงมา
ไม่ต้อง
คือดำตาน้อยเท่าแล้วเนาะ
อืมพอฟ้าดำดิ
ดงดง
ดงอย่าดงน้ำมาโอน เหนื่อยเหนื่อย
ยังบ่ยังบ่
น้องหมูโอน
เอายัง
เบิ่งข้างยางก่อน เดือแกง น้องเจียนจ๋า ดำนาแล้วนะจ๊ะ สู้ไหม โอ้ยขนาดตัวนี้คือมันเละเทะมาเลยนี่นะลูก ฮึบ
เป็นแบบนี้
กีก้า
สวัสดีค่ะบอ
กีก้ากีก้
อย่างนี้ก็
เรียกมามี
ฮอดเถอะฮอดอัน
า
มามี
เธอตะกร้าแล้วทุกคน
เรียกมามี
ตะกร้าของ
มามี
หน้าเก๋เองนี่นะ เขียวอุ้มทุ่มมีแม่มาวันปุ๋ยชงนั้นนะ เดี๋ยวทุกคน กาเบิ่งเด้อว่า ยาวสำเลย เด้ประมาณ ได้ได้คืบน้อยนึงนะทุกคนเนาะยังไม่ทันได้เต็มคืบคัก เขียวคักคักอีแมสเตอร์ปุ๋ย ตอนเกมมาวันปุ๋ยคลิปหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็คือ มันมันบอแมนเข้าคนละแนวเลยทุกคนนะมันเป็นสายหองอันนี้นะอีพอแบบน้ำมันอ่างเฮตะก้า อีพอละเอาเสียมจกมาไกวอ้อทุกคนเลย หญ้าน้ำกับก้าน้ำมันก็จะว่าขนาดเดียวนะทุกคนมึงข้างๆนะฝั่งนี้สิเป็นหญ้าฝั่งนี้สิเป็นก้าเลยทุกคนเลย ทั้งหมดกระตกสามเฮอหน้าเก๋นะ ฟังผู้ทุกคนโกมะขามยี่พูดเด้โกอันนะหน้าตอนนั้นกระแมนมีหกเฮออันนั้นนะ ต้นข้าวต้นกล้า
ไปเถอะแม่มึง
ถ่ายตรงนี้ก่อน เนี่ยทุกคน อ่า เคอเคอกันนี้ก็เป็นตะกร้าอีกเลยทุกคนเลย เป็นเธอตะกร้าอีเจ้าหนึ่งทุกคน ฝั่งนี้นะสิเอาก้อนหน้ากี่ได้ โอ้ทุกคนนั่นน่ะ สวยมากๆได้กายทุกคนเลย ตัวนี้พันยาวยาวแล้วก็เขาอัน หน้าเคอนี่อันนี้ทุกคนเอ้ยจะนั่นก็พ่อดำเลย เลาะโทเลยทุกคนเอ้ย มาเบิ่งก้าว่ามันสิพ่อดำบ่ลือนะเลยเนาะ และสิขอตกกลับแล้ววันนี้คำละ อัปเดตความสูงของก้า เดี๋ยวสิพากันกลับก่อนเลยทุกคนเด้อหลานก็ให้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยน้ำอุ้มสองอุ้มสามอยู่ คนเอ้ย พูนกลับแล้วได้บันนี้เลย นี่กะเกกะสิขอตัวลาแล้วจ้าพี่ๆเด้อไปพูดแหละยามดำหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกแล้วก็สิเที่ยวมาจอบกาดูๆอีกทุกคน โอเคขอตัวลาก่อนเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกสรสาวผู้ไทยในเด้อและที่สำคัญกับฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องเกสรโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่ๆเด้อ ขอขอบเจอทุกๆกำลังใจและ อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่ๆบ๊ายบายเด้อ